ใครวะ ดูน้องจุนมันรอแม่รีดผ้า ลงมาทำไมลูกหึ เอาเวียดเผอเวิงสารจุนเสี่ยวหยังคิดมาก เบิ่งหน้าไกลๆเลย เฮ็ดหยังลูก <laughs> ทำอะไรลูกโกโก้พิกโกโล หาวนอนติ มาถามแม่ ตกใจหมดยางเพอเวอเพอเวอลงมาฮะตกใจหมดยางเพอเวอเพอเวอลงมาหนูอะเป็นหยังลูกหึ Cosa vuoi? Cosa vuoi Cocco? Vuoi fare la nanna con mamma? Vuoi fare la nanna con la mamma? ฮะ Vado su fare la nanna con Jun ไปละไปละไปละ ขอควันขอควัน แอบมันจะไปใส่ จะไปใส่หกอันใหญ่อยู่แล้วล่ะ รีดผ้า ของซักผ้าหนูจะไปไหนไปหาเงี้ยว อ่ะไปก็ไป จะเปิดประตูให้สิไปใส่ไปแล้วแบบมืดอึมครึมแม่บ่ไปนำเด้อยากผีหลอก ตายนี่เด้อ มาลูกมาเร็วๆพอแล้วมามืดตื้อๆเลยมามา รออีกแล้วไปใส่อีกเนาะห้องป๊าป๊ามา ก็สร้างเขา บ่ถามแม่เลยเนาะเพ้อเบ้อเลยแม่นบ่ หกขนาดแม่ว่าสิซักผ้า หึนางไปใส่หกหกเลยอะ หกคือหยังเด้ ว่าสิเอาหมอนมาหยิบเบาะให้ หมอนอีแดงมันกัดหมอนบักแพงเลยเด้ <laughs> มันกัดก็เลยเป็นชิ้นเป็นส่วนก็เลยมาหยิบใหม่ข้างในมันแต่ว่าสิสิหยิบให้มันใหม่สิหยิบเป็นเบาะ <laughs> ก็สิทิ้งแล้วก็เลยสิมาหยิบเบาะให้อีแดง <laughs> ก็บักจุนหน่อย Dai giocare dove? Non è gio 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 tua la, la tua cosa. Mm? Prendi gioco, guarda, dov'è gioco di Giunno? Guarda, di là. Piccolino là, prendi uno. Sì, prendi uno. <laughs> Porta mamma, piccolo più piccolo, eh? O più grande come vuoi. Dai, dai, porta qua, porta qua. Porta mami, bravo, dai, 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 dai. <laughs> เอามานี่มา bravo. เอามาให้แม่ดิล่ะบ่เอามา Prendi uno, porta io. Prendi io gioco, gioco. Eh? Dov'è tu gioco questo? Vai grande? มันอยากให้เล่นน้ำมันอยากให้ ญาติมันไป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  เออกับขี้ขานพวกเราสองอันหมอนเนาะมึงบอกพระราชาน้อย ธรรมดา หืม แม่นบ่ลูก E sono finito stilare mamma, andiamo nanna dopo. Andiamo nanna noi. Andiamo nanna noi. Ah sì eh? Ah sì eh, chi tu ขี้ตาเนี่ยไม่เช็ดขี้ตาให้กัน เดี๋ยวมาลักเหี่ยวเด้อเดี๋ยวป๊าป๊ามันสิหายเด้อลูก ให้แม่เช็ดขี้ตาก่อนเร็วเช็ดขี้ตาก่อนนะ เช็ดขี้ตาให้จุนโน่ก่อนนะ อืมอืมอืม ผู้ซ่ามามีอืม กึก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 ผู้ใดล่ะโตเจ้าของล่ะมานั่งล่ะมันเหี่ยวใส่สมอง หืมบ่มีแม่สิจังไดนี่ผู้ใดสิซักให้ฮะ หืมกินฮอดตายเลยขอรอตัวนี้ หืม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 หักเด้พุ่นน่ะขาเปื้อเว่อ หยุม กัดดิกัดหอนแมวเลย ญาติกันนี่มักหลายญาติบ่ได้ปะโซมามันบ่กล้ากัดแม่มันดอก มันบ่กัดดอก ฮักแม่คือหยัง ดังเงียนๆนี่ฮักแม่คือหยัง ดังเงียนๆนี่ฮักแม่คือหยัง หือ ได้บ่ได้เลยพม่าเลยโอ้ยเป็นหยังล่ะตีนคือแดงหมด ไอ้บ่ต้องนี่แม่เบิ่งแม่เบิ่งบ่ต้องมาจับกล้อง คือแดง <laughs> สิกัดนิ้วแม่เป็นต้มบังโหเด้ เจ็บบ่บ่ให้จับ กัด บ่กัดดอก บ่กัดดอก จะความคือหยัง ขี้เดือหน่อยย่าหมูกวาดามามา กวาดามามา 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 กวาดามามาจุนเนาะจุนจุน อันยังมานั่นนะฮะ อีหยังนี่นั่น แม่เพิ่งซักเนี่ยซักให้แป๊บเดียวกันเอาขี้แขวถูยนมาต้องได้ซักให้อีก ซักให้เรื่อยเอาไปซักให้เรื่อย หอมๆเนี่ยก็จัดแลนมักเด้มักหอมๆเด้หมาสองตัวนี่ มักหอมๆหอมๆแล้วขึ้นให้มันดำให้มันเหม็นคือเก่าแม่สิได้ไปซักหางานให้เฮ็ดแม่นบ่ <laughs> ไปพอแล้วเนาะเขาสิรำคาญไปเช้าก่อนเร็วเช้าก่อนโกโก้จุนกวาดะกวาดะจุนกวาดะ จุนกวาดะมามา กวาดะก่อนเช้าก่อนเร็ว เช้า ครับ <laughs> ไปละไปละ